ข้าเจ้า ข้าเจ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อุ๊ย เอาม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 า อืม อืมอ่ะเขา อืม จับกล้องเหรอไหนแม่ดูผ้าเช็ดปากก่อน เจ็บแม่เช็ดปากก่อน ขอบคุณครับขอบคุณอ่ะเปิดอ่านแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณ ร่วมสร้างวันดีๆด้วยคำว่าขอบคุณ อ่ะไหนเปิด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  อืม อืมร่วมสร้างคำวันดีๆด้วยคำว่าขอบคุณ นี่ท้องฟ้าสดใสสุขใจหนักหนาไปเที่ยวดีกว่าเพลินตาเพลินใจ พี่หมีแมลงปอดูหน้าถัดไปก่อนไหม นี่ คุณแม่ใจดีบอกหมีไปได้ หมีแสนดีใจน้องไหว้ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณ อืม แม่หมี ไหน ดูต่อสิ <coughs> หมีช่วยคุณตาพาจูงข้ามถนนหลบหลีกรถยนต์ลอดพ้นอุ่นใจอ่ะอ่ะ อ่ะเปิดเองเปิดเอง จ้ะเอาอ่าน หมีช่วยคุณตาพาจูงข้ามถนนหลบหลีกรถยนต์ลอดพ้นอุ่นใจ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณ ขอโทษครับขอโทษ จ้ะ อ่ะ